19 18 คน ได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินครับ
เดี๋ยวผมจะไล่ทีละกลุ่มนะครับ ตอนนี้บทที่2บทที่3ส่งมาประมาณ7กลุ่มเอง7กลุ่มนะครับบทที่3ส่งมาประมาณ7กลุ่ม กลุ่มไหนยังไม่ส่งผมไม่รู้นะผมจะปิดรับแล้ว ผมจะไล่ทีละกลุ่มนะครับคุณไปหา เนื้อหา ตามที่ผม นะครับ ลงไว้ให้นะครับ ผมให้เราดูเนื้อหาก่อนนะครับ ว่าคุณต้องไปหาอะไร กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งเห็นยัง ถ่ายรูปไว้เลยครับ ถ่ายไว้เลย เห็นไม่เห็น
อาจารย์ไม่มีอะไรขึ้นเลยครับ
ผมยังไม่ได้แชร์ใช่ไหม
อาจารย์แชร์ที่แรกก็หลุดไปครับ
เห็นยัง เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
แล้วผมอธิบายนะครับ ไอ้พวก ไอ้รถ2ล้อ3ล้อ4ล้อเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกัน นะครับประวัติรถไฟฟ้า นะครับประวัติรถไฟฟ้าเนี่ยคุณไม่ใช่เป็นรถไฟฟ้าระบบรางอะไรอะไรรถยนต์รถ4ล้ออะไรครับ ของคุณทำอะไรครับ รถไฟฟ้าอะไรครับ เป็นมอเตอร์ไซค์2ล้อหรืออะไรเนี่ยคุณประวัติตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นรถไฟฟ้าเครื่องรถยนต์ รถไฟฟ้า รถไฟอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันที่สองชนิดของรถไฟฟ้า คุณต้องเจาะลงมาของคุณคุณทำโปรเจกต์เรื่องอะไร โปรเจกต์ของคุณคือรถไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ที่เป็นรถยนต์นะครับอะไรที่เกี่ยวอะไรกับคุณน่ะ โปรเจกต์คุณน่ะ โครงสร้างเหมือนกันชนิดของมอเตอร์ นะครับมอเตอร์ตรงนี้ มันต้องเป็นมอเตอร์เกี่ยวกับรถไฟฟ้าไม่ใช่มอเตอร์ทั่วไป นะครับแล้วก็ ต่อมาชนิดของแบตเตอรี่ นะครับอะไรที่เกี่ยวกับ รถไฟฟ้า นะครับระบบชาร์จนะครับคุณอาจจะเป็นแบบ two in two out นะครับระบบ ชาร์จของคุณเป็นแบบไหน นะครับต่อมาก็เป็นกล่องควบคุมกล่อง control ระบบเบรกของคุณ นะครับระบบขับเคลื่อนระบบส่งพลังนะครับแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะ ทั้งหมด ตรงนี้นะครับมันเกี่ยวกับงานวิจัยของคุณ หมายความว่า เนื้อหาอะไร ที่เกี่ยวกับ ระบบไฟฟ้าของคุณเนี่ยรถไฟฟ้าของคุณเนี่ยหรือว่าโปรเจกต์ของคุณเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงกันหมดเลย ผมถามว่างานวิจัยเกี่ยวข้องหรืออะไรที่มอเตอร์ระบบ ไฟชาร์จระบบควบคุม control ระบบเบรกอะไรเนี่ยคุณไปเอาของรถยนต์ได้ไหม มันไม่เกี่ยวกับคุณเลย นะ ระบบขับเคลื่อนไปเอา รถไฟฟ้าไปเอามอเตอร์ไซค์ ไปเอารถยนต์ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ไม่เกี่ยวเลย มันเจาะลงมาที่รถไฟฟ้าของคุณเนี่ย คุณมอไซค์ก็คือมอไซค์คุณจะเอาโครงสร้างของอะไรมา เข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหมครับ งานวิจัยเหมือนกันงานวิจัยคุณบอกว่างานวิจัยรถไฟฟ้าแต่ไปเอางานวิจัยของรถยนต์ไฟฟ้าอันนี้ก็ไม่เกี่ยว อันนี้คือไม่เกี่ยวเลย คุณดู ชื่อวิจัยของคุณให้ดีๆนะครับ ชื่อวิจัยของคุณมันจะเชื่อมโยงกันตลอดนะครับ อะไรที่ไม่เกี่ยว กับโปรเจกต์ของคุณเนี่ย ไม่เข้าข่ายเนี่ยคุณอย่าเอามา อันนี้พอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหม อ่ะ กลุ่มหนึ่งนะครับดูลำดับดีๆนะครับลำดับที่หนึ่งที่สอง ของใครนะครับ เดี๋ยวพอนำเสนอเนี่ยผมจะไล่ทีละกลุ่มนะครับ คุณถ่ายรูปไว้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่ตั้งแต่หัวข้อที่แก้ไขโครงสร้างหลักของคุณเป็นอะไร นะผมจะไล่ตรวจไล่ตรวจไล่ตรวจนะครับ ถ้าสเปคไม่ตามนี้ ถ้าใครจะแก้ไขค่อยว่าอีกทีหนึ่งอันนี้คือบทที่สอง นะบทที่สองคุณใช้ หัวข้ออะไรนะครับ อ้าวพอกลุ่ม3 4 5 6อ้าวคุณถ่ายไว้เลยครับ ถ่ายไปเลย อุทัยมาไหมอุทัย
มาครับ
ถ่ายไปเลยครับ นี่คือบทที่2ที่คุณต้องหาหัวข้อตามนี้นะครับ ผมให้คุณหาหัวข้อตามนี้นะครับ คุณก๊อปกันมาผมให้แก้แน่นอน ถ่ายไว้เลยนะครับ ถ่ายไว้เลย กลุ่มต่อไปนะครับ7ถ่ายยัง ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่กลุ่ม8พวกไม้ไม่ทันก็ แล้วไปนะครับพูดทีเดียว ผ่านต่อไปครับ มีทั้งหมด16กลุ่ม มีทั้งหมด16กลุ่ม มีใครสอบถาม เนื้อหาที่ผมไม่หาไหมครับ มีไหม ผมถามว่า มันโอเคไหมเนื้อหานี้มันยังไม่โอเคนะครับผมจะดูว่าสิ่งที่เราหามาก่อน มาให้ผมดูก่อนมานำเสนอผมก่อนว่ามันโอเคไหมผมอาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดลง นะครับอยู่ที่เนื้อหาของคุณ มาให้ผมดู นะครับบทที่2เนี่ย ผมถามว่าคุณนำเสนอผม10แผ่นนะผมตีร่วงหมดเลย นะครับเดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะครับ มีใครสอบถามไหมครับเพราะตัวนี้เรามาบท1บท3บท2นะครับนี่คือโปรเจกต์1นะครับที่จะตัดเกรด นะครับ ที่ตัดเกรดสำหรับโปรเจกต์1มีใครสอบถามในเรื่องไหนไหมครับ นะครับไอ้พวกระบบเบรกระบบการเคลื่อนที่ระบบขนส่งเนี่ยถ้าคุณเอาของรถยนต์มานะครับใส่ในบทที่2นะผมตีร่วงหมดเลยไม่เกี่ยวเลยครับ คุณทำโปรเจกต์เรื่องอะไร ออกแบบรถสร้างรถไฟฟ้า2ล้อ ใช่ไหมครับโครงสร้างของคุณเป็นอะไร มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานคุณต้อง เอาอะไรที่เกี่ยวข้อง นะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องไม่ใช่คุณไปเอารถยนต์มาไม่เกี่ยวเลย นะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับงานวิจัยเกี่ยวข้องอะไรก็ไม่เกี่ยวเลยนะครับถ้าคุณไปเอาเกี่ยวกับรถยนต์ รถ อะไรที่ไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์คุณมาเนี่ย งานวิจัยที่เกี่ยวข้องอย่างน้อย5เรื่อง นะครับอย่างน้อย5เรื่อง เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ มีใครสอบถามไหมครับ เกี่ยวกับบทที่2ตอนนี้ผมได้ตรวจบท1และบท3แล้วตอนนี้บทที่2สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่10สัปดาห์หน้า11เรามีเวลาอีกเยอะ มีใครสอบถามไหมครับ บทที่2บทที่2นี่ตรวจนานมาก เพราะคุณก๊อปมาจากเน็ต แล้วฟอนต์มันไม่เหมือนกัน บางคนก๊อปมาจาก PDF พอก๊อปมาลงใน Word ปุ๊บไอ้พวก อักขระ ไม้เอกไม้โทมันจะหายไปเลย นะครับ มันจะไม่ตรงเลยนะครับ แล้วก๊อปมาบางที นะครับสี ขีดอะไรเนี้ย นะครับ ใต้คำพูดเนี้ยมันก็ ไม่ตรง นะครับ อ่ะ ก็ดูนะครับ มีใครสอบถามบทเนื้อหาบทที่2ก่อนมีไหมครับ
อาจารย์ครับผมมีเรื่องจะถามครับ
ครับ
ของผมเป็นกลุ่มไอ้โควิดอาจารย์ที่แยกเป็นสองกลุ่มอ่ะของผมทำปั๊มไอ้ประวัติรถไฟฟ้านี่ต้องเหมือนกับของกลุ่มที่ทำรถปะครับ
รถคุณ รถคุณเป็นรถกอล์ฟหรือว่ารถโครงสร้างเป็นอะไรคุณใช้เครื่องยนต์ไหม
ครับ ไม่ครับใช้มอเตอร์
มอเตอร์ขับเคลื่อนด้วยอะไร
เอามอเตอร์ไปปั่นชุดเกียร์มันนะครับ
คุณใช้เครื่องยนต์ไหมเอาแรกก่อนเนื้อหาแรกก่อน
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้ใช้แสดงว่าใช้อะไร
มอเตอร์ต่อกับชุดเพลาครับ
มันไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าครับ
ก็แสดงว่าคุณต้องประวัติรถไฟฟ้า
แล้วตัวปั๊มอะครับ
ตัวปั๊มผมแยกออกของคุณมีสองกลุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กลุ่มหนึ่งเป็นปั๊ม ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ไอ้กลุ่ม น่าจะเป็นผมแยกแล้ว คุณจะไม่เหมือนกันนี่กลุ่มที่9ไอ้กลุ่มณัฐพลอ่อนแย้มกับนพดล พัฒนาและทดสอบสมรรถนะปั๊มผมบอกว่าคุณไปหาชนิดของปั๊ม
ครับแล้วไอ้ตรงประวัติรถกับชนิดรถไฟฟ้านี่ต้องเหมือนกับของกลุ่มที่ทำรถป่ะอาจารย์เหมือนกับกลุ่มที่แยกไปทำเล่มรถป่ะครับหรือว่าต้องไม่เหมือนกัน
แล้วแต่คุณ ผมให้ concept คุณมาเท่านี้ คุณจะไปก๊อปกันมา
ครับ
หรือคุณแยกหาแล้วแต่คุณ แต่ว่า นะครับบทที่2ได้ตาม step ที่ผมหาเนี่ยต้องมีประวัติชนิดของรถไฟฟ้าโครงสร้างรถไฟฟ้าชนิดของมอเตอร์ชนิดของปั๊ม
ครับ ครับอาจารย์
แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณก๊อปกันมาเหมือนกันเป๊ะผมแก้แน่นอน ถ้ามันไม่แตกต่างกันเนี่ยผมให้แก้แน่นอน มีอะไรสอบถามอีกครับบทที่สอง บทที่สองเป็นอะไรที่ตรวจยากมากแล้วผมตรวจนานมากบทที่สองผมบอกเลยว่าผมตรวจนานมาก นะครับถ้าขึ้นโปรเจกต์2เนี่ยผมจะตรวจบทที่2นี่นาน ใช้เวลาประมาณ3สัปดาห์ ผมจะตรวจ ทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่ม นะครับ ดังนั้นผมบอกว่าบทที่2เนี่ยมันค่อนข้างละเอียด บท1เนี่ยมันมีแค่ประมาณ3หน้า นะครับ3หน้าหรือ4หน้าผมให้เต็มที่นะครับบทที่1นะครับบทที่1ให้เต็มที่ประมาณ3หน้าหรือ4หน้าเท่านั้นนะครับเกินกว่านั้นแสดงว่าคุณ overload แล้ว ถ้าน้อยกว่านั้นแสดงว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วแหละ เข้าใจไหมครับ แต่บทที่2เนี่ย ฟรีสไตล์ ขึ้นอยู่กับใครหาเนื้อหามาได้เยอะ แต่ถ้ามันน้อยเกินไปมึงไปทำมาใหม่ เท่านั้นเอง แต่บทที่3นี่มันจะ fix ตายตัวเลยบทที่3เนี่ยเพราะเนื้อหามันแค่แก้หน่อยเดียวเอง นะแก้เป็นชื่อของตัวเอง แค่นั้นเอง นะครับ เล่มรูปเล่มนะครับจะจบไม่จบ ว่าใครจะหนาไม่หนาอยู่บทที่2ครับ เท่านั้นเองครับอยู่บทที่2คุณหามาเยอะ นะครับเนื้อหาคุณหามาเยอะปุ๊บเล่มของคุณก็จะหนาอย่างถ้าคุณหาเนื้อหามาน้อยหน่อยปุ๊บเล่มคุณก็จะบางนะฮะถ้าบางมากปุ๊บคุณไปทำมาใหม่ นะครับผมจะไล่ตามหัวข้อที่ผมให้ไปเนี่ย นะครับผมจะไล่ตามหัวข้อที่ผมให้ไปเนี่ยมันครบตามหัวข้อไหม เท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าผมไม่ให้ตามหัวข้อเลยปุ๊บคุณหาอะไรมาก็ไม่รู้ครับมันอาจจะบางอาจจะหนาไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์คุณเลย อย่างเงี้ยไม่เอา มีใครสอบถามบท เนื้อหาบทที่2ไหมครับก่อนที่ผมจะให้ไปดูตัวอย่าง
อาจารย์ครับแล้วถ้าเนื้อหา ของผมมันน้อยอะอาจารย์ที่มัน อยู่กับ กลุ่มไอ้เนี่ยอาจารย์ที่เป็นโครงสร้าง รถสามล้ออาจารย์
โครงสร้างรถสามล้อบทไหนเองอยู่อันดับที่อะไร ลำดับที่อะไรดูลำดับเลขตัวหน้าของตัวเองครับตัวเองกลุ่มที่อะไร
รถประหยัดน้ำมันป่ะเบิร์ต
ใช่ใช่ใช่
ไหน กลุ่มไหน กลุ่มไหนครับ กลุ่มไหน
กฤษณพลนะครับอาจารย์
ก็ไม่รู้มันอยู่กลุ่มไหนกฤษณพลนี่กลุ่มที่13นี่ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
แค่ประวัติกติกานี่มึงก็ปาไปประมาณเกือบ20หน้าแล้ว เนี่ยแค่เนี้ยมึงก็เกือบ20หน้าแล้วนะ มึงจะพิมพ์ไหวไหมเนี่ย20หน้าเนี่ย เอากติกาทั้งหมดมาลงอยู่ในบทที่2เนี่ย ตั้งแต่
กติกาทั้งหมดเลยเหรออาจารย์
ใช่ กติกาการแข่งขันประวัติตั้งแต่เขาแข่งขันมาตั้งแต่ปีไหนปีไหนเนี่ยอันนี้แค่20หน้าเลยนะ ไม่ต้องห่วงไอ้พวกรถประหยัดน้ำมันเนี่ย
อาจารย์ผมเหลือคนเดียวแล้วนะ
มันมีอยู่แล้วผมไม่เล่น
ผมเหลือคนเดียวแล้วนะอาจารย์
กติกา ฮะ ก็ดีแล้ว
คนนั้นออกไปแล้วนะ
ก็ดีแล้วมึงไม่ต้องภาวะพะวงมันไงก็ทำคนเดียวสบายอ่ะ กลุ่มอื่นครับ มีใครสอบถามบทที่2ครับก่อนที่จะไปดูตัวอย่าง ไม่มี